วันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากระบินกันนะโดยที่ชื่อตานะครับน้องชื่ออะไรครับ
เรียวจิน
อะไรนะครับ
เรียวจิน
เรียวจินโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพิซซ่ากันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะใช้แป้งอเนกประสงค์นะครับในการ โรยลงไปนะครับแต่น้องเรียวจินนะครับช่วยพี่ ใช้มือครับ เกลี่ยแป้งเลยครับไม่ทั่ววงกลมตรงนี้เลยครับ ทำไมต้องเทแป้งหรอครับเพราะว่าเวลาเรานวดแป้งนะครับแป้งเขาจะค่อนข้างเหนียวนะครับแล้วเขาจะติดมือเราอย่างเงี้ยครับเราต้องมีแป้งเพื่อให้แป้งเขาไม่ติดมือเรานะ โอเคต่อไปน้องเรียวจินนะครับ ช่วยพี่หน่อยนะอันนี้คือแป้งพิซซ่านะครับแต่ช่วยปั้นให้เขาเป็น บอลรู้จักไหมเป็นลูกกลมๆเลยครับปั้นให้เขาเป็นบอลอย่างนี้ปุ๊บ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 นะครับ นั่นแหละ
เก่งมา
ถ้าเกิดมันติดมือก็เอามือเรา
ก
ทาแปะแป้งได้นะครับ นั่นแหละแล้วก็เรามือแปะแป้งหน่อยครับ
เอาแปะแป้งลูกเอามือมาแปะแป้งลูกคนเก่ง
เอามือแปะแป้งนิดนึงครับคนเก่ง นั่นแหละ
อ่าใช่มันจะได้มันจะแป้งมันจะได้ไม่ติดมือ
แป้งจะได้ไม่ติดมือเรานะ
อ่ะอีกด้านหนึ่งมาแปะแป้งด้วยลูก
อีกข้างซ้ายครับข้างซ้ายแปะด้วยอันแหละครับโอเคเราเลย ปั้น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 กลม
อ่าเสร็จแล้วปั้นให้มันเป็นกลมๆนะลูกนะ
หรือว่าโรบนนี้ได้ครับ ปั้นปั้นหนุนกับมือก็ได้ กลิ้งกลิ้งมากลิ้ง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 ครับ ต่อไปนะครับแต่น้องเรียวจินช่วยพี่หน่อยนะใช้ฝ่ามือสองข้างนะครับเอามาวางไว้บนแป้งครับอะไรครับใช้สองข้างก็เลย อะไรครับกดแรงๆ นั่นแหละ ให้เขาแบนลงไปนั่นแหละครับ มากนั่นแหละ
โอ้พิซซ่าเรียวจินต้องอร่อยมากแน่ๆเลย
โอเคครับพอแล้วต่อไปเดี๋ยวพี่ขอสาธิตการนวดนะครับการนวดนะเราจะนวดโดยใช้อันนี้คือไม้โรนะครับหรือว่าไม้นวดแป้งนะไม้นวดเราจะนี่ครับเราจะมีการนวดขึ้นครับอย่างนี้แล้วก็ลงครับ ดูหน่อยครับโอเคแล้วก็ซ้ายครับขวาเพื่อให้แป้งเขากระจายออกไปเป็นวงกลมนะครับแล้วน้องเดจินช่วยพี่หน่อยนะครับ เอาเลย นั่นแหละกดแรงนิดนึงครับให้แป้งเขากระจายออกนะครับ หรือว่าทำกับพี่ได้ไหม ทำกับพี่ดีกว่านะโอเคพี่ช่วยน้องจะจับเลยแล้วกันโอเค นี่ เขาพี่โอเค อู้ เอากลมอีกเอาใหญ่อีกไหมหรือเอาแค่นี้ครับ
เอาแค่นี้
แค่นี้นะครับโอเคต่อไปน้องเรียนเจนช่วยพี่นะครับเราใช้ไม้แหลมนะครับในการจิ้มให้มีรูเนาะโอเคจิ้มเลยครับ
โอ้แป้งพิซซ่าของเรียวจินมาแล้ว
คร
มาแล้ว
ั บเก่งมากอย่างนั้น เก่งมากอ่า
ครับ พี่ว่าน่าจะโอเคแล้วครับโอเค ต่อไปจะทำการทาซอสกันครับ มาครับ
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปอบอีกทีนึงอะมัน
ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นซอสมะเขือเทศนะ
ใช่
อันนี้เริ่มทำหน้าอะไรก่อน
ครับ ครับทำหน้าจะเป็นหน้าฮาวายเอียนเราจะทำการทาซอสก่อนนะครับ
ต่อไปก็ชีสใช่ไหม
ต่อไปจะเป็นทางด้านเบคอนครับแล้วก็เป็นปูอัดชีสจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เลย ครับเราตักซอสเข้าไปนะครับแล้วก็ทาในแป้งนะพยายามเหลือขอบไว้นะครับ
ตอนนี้น้องเรียวจินกำลังแต่งหน้าพิซซ่านะคะ ไหนโอ้เอาปูอัดใส่ด้วย หนูแต่งตามใจชอบเลยนะ
จับดีๆครับจับไม่แน่น
ตอนนี้น้องเรียวจินกำลังจะเอาพิซซ่าไปอบใส่เตานะคะ
พี่โรรับของน้องเลยครับนี่ครับน้องที่ตรงนี้ นั่นแหละ จะเอาไปอบแล้วนะครับ
ป๊าป๊าไปถ่ายรูปรอไหม
ได้ครับ
A few moments later.
โอ้ โอเค คราวนี้ถือได้เลยอ่ะ
ป๊าป๊าลองชิมพิซซ่าฝีมือเรียวจินหน่อยสิครับ
พิซซ่าฝีมือเรจินเป็นไงนะป๊าป๊าจะเป็นคนให้ คะแนนการทำนะ โอเคเรจินบอกเลยป๊าป๊า ชิ้นไหน
ชิ้น
โอ้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยชิ้นไหนชิ้นนี้นะใหญ่สุดแล้วโอเค
นี้
วับอะไรครับตอนนี้กำลังจะทานพิซซ่าฝีมือน้องเรียวจิน
กินเลย
1 2 3
โอ้ชีสยืดเลยลูก
อืม
แล้วจินลองชิมฝีมือตัวเองด้วยสิลูก
อืม อืม
ร้อนไม่ใช่เหรอ
หลอนลูกแป๊บนึง อืม
เป็นไงครับป๊าป๊า
อร่อยมากเลย
อร่อยไหม โอ้เรียวจินทำอร่อยเลย
ไม่สิ
เต็มเท่าไหร่
มาม่ามากิน 10 เต็ม
เต็มเท่าไหร่ 10
100 10 เต็ม100
10เต็ม100เหรอ
ได้100คะแนนไปเลยอ่ะจับนี่ ก่อนจับ
อืมอร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อร่อยไหม